เอาล่ะนักเรียนวันนี้อาจารย์คิวจะมาสอนวิชาฟิสิกส์ โดยโจทย์ข้อแรกแพนด้าขับรถชนรถของเซนที่จอดอยู่ โดยที่แพนด้าขับรถที่มีมวล 2,000 กิโลกรัมด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที และรถของเซนมีมวล 1,000 กิโลกรัม อยากทราบว่ารถสองคันหลังชนมีความเร็วเท่าไหร่ โดยที่เราจะใช้สูตร P ก่อนเท่ากับ P หลัง ก็คือ P ก่อนชนกับ P หลังชน โดยที่มวลหนึ่งเท่ากับ 2,000 กิโลด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที บวกกับมวล 2 ด้วย 1,000 กิโลคูณกับ 0 เพราะว่ารถของเซนจอดอยู่นี่ เท่ากับ 2,000 มวล 1 2,000 กิโลบวกกับมวล 2 2,000 เอ้ย 1,000 กิโลคูณความเร็ว จะได้ 20,000 เท่ากับ 300 v 3,000 v ดังนั้น v เท่ากับ 6.67 เมตรต่อวินาที โดยที่รถสองคันเคลื่อนที่ติดกันไปพร้อมกัน
โอเคค่ะสรุปก็คือ P ก่อนเท่ากับ P หลัง และเราสามารถหาความเร็วหลังชนได้จากสูตรนี้ค่ะ เย้
โอ๊ย ไม่เป็นไรนะมึงก็ลงด้วยสิไม่งั้นกูจะเปลี่ยนให้มึงได้ยังไงล่ะ เพื่อพร้อมกัน
สาม
เอาล่ะนักเรียนวันนี้อาจารย์คิวจะมาสอนวิชาฟิสิกส์ ข้อแรก โจทย์แพนด้าขับรถชนรถของเซนที่จอดอยู่ด้วย โดยที่รถแพนด้าขับ เอ้ย โดยที่แพนด้าขับรถที่มี
หนึ่งสองสาม
ไม่หันมาวะ หนึ่งสองสาม
เราควร mark ไว้ประมาณไหนตอนนี้